จังหวัดนครราชสีมามีปัญหาขยะมูลฝอยจำนวนมากกว่าวันละ สองพัน ตัน เพราะเมืองที่ขยายตัวมากขึ้นและกิจกรรมทางเศรษฐกิจทำให้เกิดวิกฤตขยะล้นเมืองที่เกินการจัดการตามมาด้วยปัญหาสิ่งแวดล้อม ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลนครนครราชสีมา นับเป็นตัวอย่างการจัดการขยะที่ถูกต้อง และภาครัฐปูทางให้เป็นฮับของการจัดการขยะ ขยะมูลฝอยที่เข้าสู่ศูนย์กำจัดขยะแห่งนี้จะผ่านกระบวนการคัดแยกเพื่อนำเศษอาหารไปเข้าถังหมักได้ผลผลิตเป็นก๊าซชีวภาพนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด แปดร้อย กิโลวัตต์และผลพลอยได้จากตะกอนที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ส่วนขยะที่ย่อยสลายยากเช่นพลาสติกจะมีผู้มารับซื้อไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานผลิตปูนซีเมนต์ แต่ที่นี่ก็ยังมีปัญหาในด้านการจัดการเพราะมีขยะเข้าสู่การกำจัดมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ตันต่อวันเกินกว่าที่ระบบจะรับได้ทำให้มีขยะกว่า สามร้อย ตันต่อวันที่ยังต้องนำไปฝังกลบ ทั้งนี้ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าโคราชจะมีโรงไฟฟ้าพลังงานขยะแห่งใหม่ขนาด เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์เกิดขึ้นเพื่อมาแก้ไขปัญหาขยะตกค้างที่ยังรอการจัดการอยู่ในหลุมฝังกลบคาดว่าจะรองรับขยะได้เกือบ หนึ่งพัน ตันต่อวัน
การนำขยะดังกล่าวเนี่ยนะครับผมมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ถูกต้องแล้วก็ต่างประเทศหลายๆประเทศเขาก็ใช้กันแต่ประเทศเราเนี่ยนะครับผมเอาโรงไฟฟ้านั้นมาตั้งโดยตรงไม่ได้นะครับผมเนื่องจากขยะเราค่อนข้างที่มีความหลากหลายแล้วก็มีความชื้นสูงก็จะเป็นที่จะต้องมีการคัดแยกเอาพวกเศษอาหารไปนะครับผมซึ่งของตัวเทศบาลเนี่ยก็มีระบบรองรับพวกเศษอาหารเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังขาดในส่วนของขยะที่เป็นพวกขยะพลาสติก
ไม่มีเทคโนโลยีอะไรนะครับที่กำจัดขยะได้ดีกว่าการคัดแยกนะครับ การคัดแยกนะครับ เราก็จะได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่า เอาละคัดแยกมาสิ่งไหนที่สามารถ นำกลับไปใช้งานใหม่ได้สามารถเอาไป ทำประโยชน์อย่างอื่นได้ ผมก็หวังว่าประเทศไทยของเรานะครับ คงต้องก้าวไปสู่จุดหมายนะครับ ก็คือมีระเบียบบังคับให้มีการคัดแยกขยะนะครับไอ้ตัวนั้นถ้าหากมีกฎหมายบังคับเป็นรูปธรรมผมว่า จะสามารถนะครับนำขยะกลับมาใช้นะครับ เป็นพลังงานกลับมาใช้ นำมาใช้ใหม่อะไรต่างๆ ได้เป็นอย่างดี
อย่างไรก็ตามการจัดการขยะมูลฝอยจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจและความร่วมมือจากชุมชนและท้องถิ่นโดยสื่อมวลชนในท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญในการสื่อสารและขยายผลในเรื่องนี้ไปสู่ชุมชนต่างๆเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง
เราไม่เคยรู้เลยว่ากระบวนการการทำงานเนี่ยที่จะนำขยะที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาผลิตกระแสไฟได้หนึ่งดวงนั้นน่ะมีขั้นตอนการผลิตอย่างไร วันนี้ได้มาอบรม ได้มารู้ได้มาเห็นแล้วนะคะว่าขยะที่เราใช้กันนะคะ มีประโยชน์มีคุณค่าแล้วก็สามารถที่จะนำมาผลิตในเรื่องของกระแสไฟฟ้าได้
อยากจะให้ทีมวิทยากรแล้วก็คณะทำงานต่อยอดไปทุกปีครับ เพราะว่าเป็นโครงการดีๆที่ที่ซอยให้พี่น้องนะครับ เห็นคุณค่าของขยะ พี่น้องครับ หันมาแยกขยะนะครับ เพื่อโลกเฮาสิอยู่อย่างเป็นสุขนะครับ แล้วก็ มีพลังงานใส่โดยเฉพาะขยะนะครับ ได้ฮอดปุ๋ย ได้กลับ มารีไซเคิลใหม่ แล้วก็ นำไปเป็นพลังงาน
ปริมาณขยะของประเทศนับวันก็จะทวีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีการบริหารจัดการ แล้วก็นโยบายที่จะส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจาก ขยะชุมชนนะคะโดย ได้บรรจุไว้ในแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศนะคะหรือว่าที่เรียกกันว่าแผน พี ดี พี สองพันสิบแปด
การศึกษาดูงานศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลนครนครราชสีมาในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมภายใต้โครงการสร้างความตระหนักรู้และการมีส่วนร่วมของเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่นต่อพลังงานไฟฟ้าจากขยะหรือ Waste Side Story จัดโดยศูนย์ข่าวพลังงาน Energy News Center ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในช่วงท้ายของกิจกรรมตัวแทนสื่อมวลชนท้องถิ่นที่เข้าร่วมกันเวิร์กช็อปในสองวันนี้ได้มาขับร้องเพลงพื้นบ้านที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการจัดการขยะเพื่อสื่อสารให้ทุกคนเห็นคุณประโยชน์ของขยะมูลฝอย
แม่มีผู้นี้ เล่าเป็นหนี้พอเท่าสีตั้งวังอย่างความหวังไรการยังมีเจ้าผู้ตาเจ้าที่เจ้าดมสียังหุงเขาสีแต่ว่าขยะบ่มีผู้อยากได้ ขยะให้ดอกแลนหนี แม่ยังมีทิมขยะ ไว้เรียบร้อย แม่ยังมีผู้นี้เล่าเป็นหนี้พอเท่าสีตั้งแต่ครั้งเดือนสี่จนว่าหอดมือนี้บ่ท่านให้พ่อใหญ่สี